ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกทุกคนออนินเองนะคะ ก็ออนนะคะเคยได้รีวิว Gluta ไปตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยทีเดียว ก็คือมีคนสนใจเยอะนั่นเองนะคะ กับ Gluta ตัวนี้เลยนะคะฟูจิ Gluta by นามิค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Gluta ไทโอนจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมีคนถามนะคะว่ากินแล้วเห็นผลจริงไหมนะคะ เป็นของแท้จริงหรือเปล่านำเข้าจากญี่ปุ่นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะออนจะมาทดสอบให้ดูเลยนะคะ ว่า Gluta ตัวนี้เนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะคะ ด้วยกันนี่เลยค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ตัวทดสอบของเรานะคะ ก็คือเบตาดีนค่ะ ถ้าเกิดอยากทดสอบนะคะ ว่า Gluta ที่เราทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะคะ ให้ใช้เบตาดีนค่ะเอ่อหยดลงไปในน้ำของเรานะคะ ประมาณเอ่อห้าหยดหกหยดอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำผสมเบตาดีนนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็จะเอา Gluta ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อทดสอบถ้าเกิดว่า Gluta เป็นของจริงเนี่ย น้ำผสมเบตาดีนจะเปลี่ยนเป็นสีใสค่ะ มาลองดูนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวออนจะเปิดฝา Gluta กันนะ อ่ะ หกนิดนึงนะคะ น้ำผสมเบตาดีนนะคะ แล้วก็ใส่ Gluta ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีใสเลยทันที เพราะว่า Gluta ของเราเนี่ยเป็นของจริงค่ะ นี่เห็นไหมเริ่มใสแล้ว คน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 อ่ะ เห็นไหมคะ ใสปิ๊งเลยค่ะ คือมั่นใจได้เลยนะคะว่า เอ่อ นะคะฟูจิ Gluta by นามินะคะ เป็นของจริงแน่นอนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แค่สองอาทิตย์ก็ขาวใสขึ้นแล้วนะคะ ได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัวเลยค่ะ ออนรับประกันเลยนะคะว่าฟูจิ Gluta by นามิเนี่ยขาวใสแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ